มาวมันเยถะปุญญสะนะมะตังอาคมิสติ อุทพินทุนิปาเตนะอุทกุมโพปิปูรติ ปูรติทีโรปุญญสะ โถกังโถกังปิอาจินาง ขอเจริญธรรมอำนวยพรท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย โดยเฉพาะโยมแจ้ชิดาปัณณกาญจนวงศ์อาอี บีโบ พร้อมครอบครัวพนักงานอยู่ในร้านยินดีนุเดิล และที่สำคัญก็คือ ศิษย์เก๋พี่สาวเอ หรือศิษย์เอน้องสาวเก๋ เรียกกลับกันได้ พี่น้องสองสีนี้ก็มีศรัทธาที่น่าชื่นชมยินดี ความจริง ได้เขียนบอก ศิษย์เก๋พี่สาวเอ ศิษย์เอน้องสาวเก๋เอาไว้ว่า จะรอน้ำคลอโรฟิลของ โยมเก๋กนกวรรณผู้ประสานงานหญิงในคอร์สของพระอาจารย์ น่าจะมาในวันพรุ่งนี้ ก็คือวันนี้ ในช่วงยามบ่าย ก็จะได้เรียงน้ำคลอโรฟิลที่ราคาขวดละสองร้อยบาทนั้น พร้อมกันกับเค้กของศิษย์เก๋พี่สาวเอ ศิษย์เอน้องสาวเก๋ ได้แสดงธรรมและกล่าวสัมโมทนียกถา เพราะมีความรู้สึกว่าศิษย์เก๋น่าจะมีดวงสมพลบุญสัมพันธ์กันกับ โยมเก๋กนกวรรณเป็นอย่างดี ศิษย์เก๋ ที่ชื่อเดียวกันกับโยมเก๋ก็ส่งการ์ตูนยิ้มแย้มมาตอบรับ แต่ก็ดูเหมือนว่ายังล่าช้าอยู่ ดวงคงจะสมพลกันจริงๆสำหรับศิษย์เก๋กับ โยมเก๋กนกวรรณนั้น แต่ว่าวันนี้ พอเปิดเค้กออกมาแล้วก็รู้ว่าเป็นเค้กแบบใหม่ไม่ใช่แบบเดิมละ อ้าวเป็นของดี มีคุณค่าที่ให้ สุขภาพมาอย่างดีนี่นา ก็เลยคิดไปว่า ศิษย์เก๋นี่น่าจะดวงสมพงษ์กันกับ โยมแจ้ชนาปัณณกาญจนวงศ์ ก็เลย เอาอาหารมาตั้งแล้วก็เอาขนมมาวางเอาไว้ กล่าวสัมโมทนียกถาในตอนเช้าของวันนี้เลยดีกว่า ไม่ควรรอที่จะไปแสดงธรรมในตอนเย็น แล้วก็จะถาสเปียเสียงให้พร เรื่องของบุญเรื่องของกุศล ก็เป็นเรื่องที่เราควรสั่งสมเอาไว้อยู่เนืองๆ สำหรับฆราวาสญาติโยมก็เป็นเรื่องของ ทานศีลภาวนา สำหรับพระก็เป็นไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา ถ้าถือว่าเป็นชาวพุทธชั้นดี ก็คือทานก็ให้ศีลก็รักษาภาวนาก็เจริญ ถ้าพระสงฆ์เราก็ตั้งมั่นอยู่ในการรักษาศีล อินทรียสังวร สำรวมในศีล นั้นเอาไว้ให้ดี โดยเฉพาะที่มีมาในปาฏิโมกข์ สองสองเจ็ดข้อนั้น ยิ่งไปกว่านั้นก็ควรที่จะได้ทำสมาธิ เจริญสมาธิและอบรมปัญญาในทางวิปัสสนา นี่ก็แบ่งหน้าที่ของฆราวาสญาติโยมกับบรรพชิตออกมาในทำนองนี้ ความจริงบรรพชิตก็สามารถที่จะทำทานได้อยู่เหมือนกัน อาตมาก็ทำอยู่เหมือนกัน โดยการที่เอาปัจจัยไปให้เป็นค่าภัตตาหาร แก่พระภิกษุสามเณรวัชนะสงครามจำนวน เจ็ดสิบแปด รูป หรือสองรูปก็จะเป็น แปดสิบ รูปพอดี แต่ก็ไม่ค่อยจะสะดวกที่จะไปจัดหาอาหารอย่างโน้นอย่างนี้มาเพื่อที่จะมาทำบุญถวายทาน ฆราวาสญาติโยมจะมีความสะดวกมากกว่าในการขนขวาย ทำบุญทำทานในทำนองนี้ โดยการจัดหาอาหารหรือว่าส่งเค้กส่งขนมมาถวายเนี่ย เป็นอนปานะเป็นข้าวและน้ำ ญาติโยมก็จะทำได้ดีกว่าพระภิกษุสงฆ์ พระสงฆ์ก็อาจจะทำได้ในกรณีหนึ่งก็คือต้องไปเที่ยวรับอาหารบิณฑบาตมามากๆ แล้วก็นำมาถวายแก่พระภิกษุสามเณรในภายหลัง หลังจากกลับมาจาก บิณฑบาตแล้ว ซึ่งในข้อนี้อาจารย์พระมหาธนิตขันติโกแห่งคณะสิบหก ก็ทำอยู่เป็นประจำ ดูเหมือนว่า อาจารย์ธนิตขันติโก ท่านจะมีความสุขในการที่จะจัดแจง อาหารบิณฑบาตที่ได้มานั้น เพื่อที่จะถวายให้แก่พระรูปนั้นรูปนี้ ก็เรียกว่าทั่วทั้งวัดเลยทีเดียว แล้วก็ญาติโยมก็ดูเหมือนว่าจะรู้ว่า อาจารย์พระมหาธนิตท่านบิณฑบาตเพื่อที่จะไปแจกพระเณรทั้งหลาย ก็ใส่บาตรให้มาโดยจำนวนมาก บางทีผลไม้รากไม้ก็ใส่มา ให้มากเลย ท่านไม่ได้สั่งอาหารผลไม้มาเห็นว่าอย่างนั้น นี่ก็คือเรื่องของการสั่งสมบุญกุศลไปทีเล็กทีละน้อย ซึ่งในวันนี้ ถามว่าเป็นบุญเล็กน้อยไหม ก็น่าจะตอบว่าไม่ใช่บุญเล็กน้อยหรอก โยมก็จัดหามาอย่างประณีตเลย ขนมเค้กน่าจะเป็นรสกาแฟ บอกในวันก่อนว่ายังไม่เปิดดู ก่อนนะ จะรออนุโมทนาพร้อมกับโยมเก๋กนกวัน แต่พอเปิดดูแล้วอ้าวเป็นเค้กกาแฟ เป็นรสกาแฟน่าจะได้รสหนอเป็นอย่างดี อาหารวันนี้ก็เป็น ของ ร้านจานโอคุณโบก็สั่งมาอยู่เป็นประจำสับเปลี่ยนเวียนวนกันไป เป็นอาหารจากร้านญี่ปุ่นบ้างอาหารญี่ปุ่นบ้าง เป็นอาหารจากครูอับสรบ้างเป็นอาหารจากร้านจานโอบ้าง เพื่อที่จะไม่ให้พระอาจารย์ รู้สึกเบื่อที่จะฉันอาหารอยู่อย่างเดิมอยู่อย่างนั้นตลอดไปก็มีการสับเปลี่ยนไปมาอย่างนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นการสั่งสมบุญกุศลมา ไม่ใช่ทีละทีน้อยนะถือว่าเป็นบุญที่มากพอสมควรมาเรื่อยๆทั้งโยมแจ้ชิดาปนการเจนวงศ์ทั้งศิษย์เก๋พี่สาวเอ ทั้งศิษย์เอน้องสาวเก๋ ก็สั่งสมบุญกุศลในการส่ง ในการส่งภัตตาหารส่งขนมเค้กมาถวายให้เป็นประจำ เมื่อวานนี้ก็ มีของคุณนกริยา สุวรรณสุทธิได้ส่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแอมเวย์ มาก็ได้ฉลองศรัทธาในเช้าของวันนี้แล้วแต่วันนี้ก็จะได้ฉลองศรัทธาแล้วก็จะทำกรรมฐานในช่วงยามบ่าย คาดว่าน่าจะเป็นกรณีพิเศษสักหน่อยเพราะมาสองเจ้าสามเจ้าในวันนี้และวันนี้ ก็น่าจะได้ทำกรรมฐาน ปฏิบัติธรรมยังกุศลภาวนาให้เกิดขึ้น แล้วก็แสดงธรรมอีกสักรอบหนึ่งเพื่อน้อมกุศลภาวนาไปให้แก่ ทั้ง โยมนกริยาสุวรรณสุทธิ โยมเล็กอัมพรที่ร่วมบุญด้วย และโยมแจ้ชดาปนการเจรวงศ์ พร้อมบีโบครอบครัวพนักงานยืนร้านยืนเด่น ศิษย์เก๋พี่สาวเอศิษย์เอน้องสาวเก๋ ให้ได้มี บุญญาภาคี มีส่วนร่วมในเรื่องของบุญกุศลทางด้านการทำกรรมฐาน ของอาตมาภาพ ที่เรียกกันอยู่ว่าเป็นพระอาจารย์ ในช่วงยามเย็นวันนี้ก็คาดว่าน่าจะได้แสดงธรรมปรารภธรรมให้ฟัง พร้อมกับ การ มอบบุญกุศลเป็นกุศลภาวนาไปให้ ในช่วงวันนี้ ก็คิดอยู่ว่า น่าจะยถาสัพเพในช่วงยามเย็นเลยดีไหมเอ๊ะไม่น่าจะโอเค หากว่ามีอาหารอยู่เฉพาะหน้าอย่างนี้แล้ว ควรที่จะได้ยถาสัพเพให้เสียแน่พอตั้งแต่ตอนนี้เลยน่าจะดีกว่า ขอให้ ทั้งคุณนกริยาสุวรรณสุทธิ โยมแจ้ธิดาปัญญาการเจ้าหน้าวงศ์ โบบีอาอี ครอบครัวพนักงานอยู่ในรายยินเดิน ศิษย์เก๋พี่สาวเอ ศิษย์เอน้องสาวเก๋ ได้รับพรโดย โดยธรรมาภาพพระอาจารย์จริยถาสัพพีให้ศีลให้พร พร้อมทางปริสังขายโยในตอนนี้เลย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถา มณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวทวายนามัทายนามันนายนาวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสกายสัตถิยายาปนายา วิหิงสุปรัติยาพระมจริยานุคาหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสตินวัจตาจะภาสุวิหารโรจา ติ จะได้ฉลองศรัทธาฉันเค้กรสกาแฟ ของศิษย์เก๋พี่สาวเอ ศิษย์เอน้องสาวเก๋ ในตอนเพลนี้เลยนะเปลี่ยนแผนใหม่ละมาฉันในตอนเพลดีกว่า ตอนเช้าก็ฉันประเภทผลไม้ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของคุณนกริยาไป